สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีสาระเทคนิคดีๆ มานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับการดูแลรักษารถนะครับ ก่อนอื่นต้อง ถามเพื่อนๆก่อนว่า มีใครบ้างที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ ก็คือพฤติกรรมที่ว่า เช้าๆมารีบนะครับ แล้วก็พอคล่อมรถได้บิดกุญแจปุ๊บสตาร์ทแล้วก็บิดออกไปเลยนะครับ บางคนรีบๆนี่คือแบบสตาร์ทปุ๊บบิดไปเลยกลัวไปทำงานสายนะครับ บิดปื๊ดยาวๆไปเลยครับ หรือหรือเช้าไปทำงานแล้วจอดรถทิ้งไว้นะครับ เย็นค่ำกลับบ้านสตาร์ทรถแล้วบิดกลับเลยนะครับ ก็ มันอยากจะบอกว่ามันเสี่ยงทำให้เครื่องยนต์นั้นสึกหรอนะครับ พฤติกรรมดังกล่าวก็คือตามคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ สมมุติว่าอันนี้นะเพื่อนๆรีบไปทำงานใช่ไหม ก็คือเช้ามาแต่งตัวไปทำงานเสร็จปุ๊บคล่อมรถบิดกุญแจปุ๊บสตาร์ทชึ่งได้ก็ไปเลยนะครับปืดถ้าขี่ไปเรื่อยๆก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าบิดออกตัวไปเลยอ่ะ มันเสี่ยงนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้สตาร์ทแล้วก็วอร์มเครื่องทิ้งไว้สักอย่างน้อยสักนาทีหนึ่งนะครับ มันไม่ได้กินน้ำมันมากมายนะครับหนึ่งนาทีที่เรา สตาร์ทรถทิ้งไว้เนี่ยนะครับ ก็คือพอสตาร์ทรถเนี่ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งบิดยังไม่ต้องบิดคันเร่งยังไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับ สตาร์ททิ้งไว้เลย สักแป๊บหนึ่งอ่ะขอสักนาทีนึงอ่ะนะแล้วค่อยบิดไป เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าการที่เพื่อนๆจอดรถทิ้งไว้ข้ามคืนหรือข้ามวันนะครับ น้ำมันอ่ะน้ำมันเครื่องที่มันชโลมในลูกสูบในวาล์วในอะไรอยู่อ่ะในสปริงอ่ะมันลงไปนอนที่ก้นแข็งหมดนะครับ แล้วพอจังหวะที่เพื่อนๆสตาร์ทครั้งแรกนั้นน่ะวาล์วมันยังดูดน้ำมันเครื่องขึ้นมาไม่ไม่เต็มที่นะครับ ยังหล่อลื่นชิ้นส่วนได้ไม่เต็มที่ แล้วเพื่อนๆบิดไปเลยเนี่ยมันก็จะเกิดการสึกหรอได้นะครับ หรือถ้าไม่มีเวลาก็ ก่อนจะไปทำงาน เรารู้ว่าเรากำลังจะไปทำงานแล้ว เราจะใส่รองเท้าเนี่ย เราเดินมาตั้งขาตั้งคู่ก็ได้นะครับ แล้วสตาร์ทรถทิ้งไว้นะครับ แล้วก็กลับไปใส่รองเท้าผูกเชือกรองเท้าอะไรเสร็จปุ๊บ กลับมาก็คล่อมรถแล้วก็ค่อยขี่ออกไปนะครับ มันก็เป็นการถนอมเครื่องยนต์ไปอีก แบบหนึ่งนะครับ กับการที่เพื่อนๆ ทำก็คือคล่อมรถเสร็จแล้วไปเลยเนี่ย มันมันไม่ได้ช่วย เอ้ย มันเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้ทำให้สึกหรอในระยะสั้นนะครับ คือแต่ว่าถ้าพฤติกรรมเนี้ยถ้ามีบ่อยๆทำบ่อยๆนะครับ สึกหรอในระยะยาวนะครับ มันจะทำให้ชิ้นส่วนอ่ะเครื่องยนต์อ่ะหลวมนะครับ หลวมง่ายนะครับ พังไวนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆสตาร์ทวอร์มตอนเช้าทุกเช้าสักขอแค่หนึ่งนาทีนะครับ ก่อนไปทำงานนะครับ แล้วคนที่ใช้เบอร์น้ำมันเครื่องสูงๆนะครับ เช่น สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ หรือ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ แล้วถ้าบิดไปเลยเนี่ย จะพังง่ายกว่าคนที่ใช้ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ อีกนะครับ เพราะความข้นของน้ำมันอ่ะ มันข้นหนืดมากกว่านะครับ มันทำให้ชโลมขึ้นไปอ่ะที่ลูกสูบที่อะไรอ่ะช้ากว่าเดิมนะครับ คนที่ใช้เบอร์สูงๆแนะนำว่าให้ขี่เรื่อยๆก่อนนะครับ พอเครื่องร้อนแล้วค่อยบิดนะครับ บางคนไม่รู้แบบรักรถแหมใช้เบอร์สูงๆนะครับ แต่การที่เพื่อนๆสตาร์ทรถตอนเช้าแล้วบิดไปเลยอ่ะ แล้วยิ่งใช้เบอร์สูงๆอ่ะมันยิ่งทำให้รถเพื่อนอ่ะพังไวนะครับ ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบสาระคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกด subscribe ช่องด้วยนะครับ ใครมีคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ด้านใต้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ